เดี๋ยวเราไปรีบซื้อรีบกลับกันดีกว่า เพราะว่าพายุเข้าแน่ๆ อันนี้คือคำยืนยันว่าลมแรงจริงๆ โฆษณาซันซิลหนึ่ง จะไปดูกันว่าวันนี้งานวัดที่ภูเขาทอง หรือว่าที่วัดสระเกศเนี่ยจะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ คือตอนนี้ plan ว่าจะต้องกินของอร่อยสักอย่างเพราะตอนนี้หิวมาก ถึงแล้วนะคะ ก็จะมาจอดตรงบันไดทางขึ้นภูเขาทองเลย เราจะขึ้นกันดีไหม จะมีแรงขึ้นไหม เดี๋ยวลองดู จะบอกว่าตอนนี้ขึ้นมาครึ่งทางเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเค ได้ยินเสียงระฆังแปลว่าใกล้ถึง ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินโฟตัวเองโฟตัวเอง ตอนนี้หัวใจเต้นร้อยห้าสิบ อาจจะต้องพักสักแป๊บ ถึงแล้วทุกคน พี่สวัสดีค่ะ ซึ่งจะต้อง ระวังหัวนิดนึง โอเค โอเค ลงมาแล้วค่ะ เย่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปแล้วก็ไปซื้อของกินค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะลงทางเดิมนะคะ ก็จะเป็นทางบันไดเหมือนเดิมที่เราขึ้นมานั่นเอง ใช่ไหมอ่ะ ใช่ทางที่เราขึ้นมาไหมใช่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 คือจริงๆมันคือเส้นทางเดียวกัน แต่ว่าพอลงอ่ะมันจะรู้สึกง่ายกว่า เพราะว่าขึ้นมันแบบ เหนื่อยเนาะ ทางลงก็จะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงข้างล่างแหละ คือเพราะว่าวันเนี้ยโอ้ย ลมมันแรงเพราะว่าฟ้ามันมืดมาก คิดว่าหลังจากเนี้ยฝนอาจจะตก เดาว่างั้น ฉะนั้นเรา รีบลงกันเถอะ คือแพรวเลือกมาตอน บ่ายสามนะ เพราะว่าไม่อยากเจอคนเยอะ แล้วก็เราจะได้เดินแบบชิลๆ ร้านอาหารต่างๆเนี่ยเขาก็ตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเดินวนหนึ่งรอบ แล้วก็จะมาเลือกว่าเราจะกินอะไรกันวันนี้นะคะ
สิ่งที่เราได้มานะคะก็จะเป็นหอยทอดค่ะ กรอบอร่อยดีน้ำจิ้มรสชาติดีค่ะบะหมี่ไก่ฉีกค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา จ้อโปเยวาราแล้วก็แซลมอนแซบนั่นเองนะคะ และสุดท้ายฝนก็ตกลงมาจริงๆนะคะ พอเริ่มตกปรอยๆพอก็เลยรีบชิ่งกลับบ้านก่อนนะคะ ถ้าใครอยากไปงานวัดภูเขาทองนะคะ จะจัดถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเลยครั้งหน้าแพรวจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามชมนะคะ
ครั้ง